ขนมจีนครับมื้อนี้ ขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ใส่ปลาทูกับลูกชิ้นปลาปลาระเบิด นี่ครับแล้วมีไข่น้ำ ผักแก้มก็มีผักชีลาวพริกทอดแล้วก็ เอียงนะหัวปีหั่นประมาณนี้ครับประมาณนี้ ลุยเลยลุยเลย นี่ครับนี่นี่นี่โอ้ มันจะแซ่บขนาดเลย สุดยอด ความแซ่บนี่เป็นที่หนึ่งเลย ใส่ลูกชิ้น บ่แม่นลูกชิ้นปลาธรรมดาลูกชิ้นปลาระเบิด
ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งทางช่อง YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
อืม ลืมใส่บักนาว ใส่บักนาวน้ำจังหน่อย แล้วแต่ผู้มักครับ นัวขนาดเลย เอาละได้การ พริกทอดหอมๆ ไข่ต้มครับไข่ต้ม ต้มแบบ อย่างมะตูมนะ ขนมจีนเข่งหนึ่ง ผักซีนี่มันเข้ากันนะ ดีแล้ว
พูดอีสานกับเราเฉย หันมาดู
ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้า เออ